ขอเชิญ ขอเชิญเทพเทวา เสด็จจากฟากฟ้า เข้ามาใน พิธี จะเริ่มทำขวัญ
ทำขวัญนาคสามวันติดหนองบัวลำพูอยุธยาอ่างทองค่ะถ้าเป็นแต่ก่อนนี่ก็ฟังแล้วแหมเป็นทัวร์ปกติของคุณอาทศพล หิมพานต์เขาเลยแต่ตอนนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาทองจริงๆนะคะเพราะที่ผ่านมางานทำขวัญนาคโดยเฉพาะช่วงเดือนเมษายนปีที่แล้วโดนเลื่อนแล้วเลื่อนอีกค่ะรอกันทั้งคนทำขวัญทั้งหมอขวัญทั้งเจ้าภาพกันเลยละค่ะ งานกลับมาจริงแต่คุณผู้ชมดูบรรยากาศอย่างที่เห็นสิคะก็จะเงียบๆหน่อยนะคะคือเจ้าภาพแทบทุกงานเลือกที่จะไม่จัดงานใหญ่โตอะไรมากเชิญคนก็น้อยลงแล้วก็มีคิวงานติดๆกันช่วงปีใหม่แบบนี้นะคะแต่ว่าคุณอาทศพล หิมพานต์บอกว่าจริงๆแล้วที่เห็นเนี่ยเป็นเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากจำนวนงานที่เคยรับอยู่ในสมัยที่ยังไม่มีโรคระบาดค่ะ ก็มองว่าที่งานเริ่มกลับมาแบบนี้ก็เป็นแนวโน้มที่ดีอยู่บ้างแต่ต้องไม่ลืมนะคะว่าโควิดสายพันธุ์ใหม่ก็เข้ามาเริ่มส่งผลต่อความกังวลผู้จ้างงานตอนนี้ก็เริ่มชะลอแล้วล่ะค่ะ
มาอีกแล้ว ก็คืนไปอีกแล้วมกราก็คืนไปอีกสองสามงานแล้ว จากที่ว่ามันมีไม่มากมายเท่าไหร่อยู่แล้วเนาะ จากที่ว่างานเก่าที่เขามาเอาเดือนยกมาตั้งแต่ปีหก สามหกสี่เงี้ย ต้นปีเงี้ยย้ายมาช่วง มกราเงี้ยเอ้ามาเจออเมริคอนเขาก็ย้ายพี่ก็มีอยู่สองเจ้าแล้วเนี่ยมกราเนี่ยคือศิลปินเราประเทศประชาชนเราก็เดือดร้อนกันอยู่แล้วโดยเฉพาะศิลปินนักร้องศิลปินในวงการเนี่ยลำบากหนักมากมันมาอีกแล้วก็ทำให้เราคือบางคนก็ท้อกันนะ
ในฐานะนายกสมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทยนะคะคุณอาทศพล หิมพานต์มีงานสำคัญก่อนหน้านี้ก็คือรวบรวมรายชื่อศิลปินค่ะขอรับเงินเยียวยาจากทางภาครัฐนะคะคือทางสมาคมเนี่ยเขาจะเป็นสื่อกลางให้ซึ่งยากมากเลยเพราะคนทำงานด้านศิลปวัฒนธรรมไม่ค่อยขึ้นทะเบียนกับทางสมาคมเอาไว้ค่ะทำให้ต้องมานั่งตรวจเช็คแล้วก็เซ็นรับรองกันกว่าสามร้อยคนเลยนะคะ ซึ่งอีกเรื่องหนึ่งที่อยากฝากไว้ก็คืออยากให้ศิลปินทุกคนมีแผนสำรองเตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอด้วยค่ะ
อัญเชิญเทพยดา ทั้งหลายจาก